ทุกคืนที่ดาวพราวเต็มท้องฟ้า จะมีแสงสีฟ้าอมม่วงกรีดผ่าหมอกลงมา ก่อนร่างสูงโปร่งปีกกว้างของซาเราะกาเวาจะลอยออกมาเงียบงัน ตำนานซาเราะกาเวา บนยอดผาสูงที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกสีเงินทั้งปี มีผู้คนเล่าขานถึงซาเราะกาเวา วิญญาณผู้พิทักษ์แห่งท้องฟ้า ครึ่งมนุษย์ ครึ่งนกยักษ์ ผู้เกิดจากสายลมศักดิ์สิทธิ์และเสียงร้องแรกของพายุโบราณ ทุกคืนที่ดาวพราวเต็มท้องฟ้า จะมีแสงสีฟ้าอมม่วงกรีดผ่าหมอกลงมา ก่อนร่างสูงโปร่งปีกกว้างของซาเราะกาเวาจะลอยออกมาเงียบงัน ขนปีกเรืองแสงเหมือนผลึกคริสตัล ดวงตาคู่ลึกสะท้อนประกายฟ้าที่เคลื่อนไหวราวทะเลหมอกมีชีวิต ผู้ที่พลัดหลงขึ้นมาบนผากลางค่ำคืน มักได้ยินเสียงกระซิบจากเบื้องบน ฟ้าจะปกป้อง หรือพิพากษาเจ้า และถ้าจิตใจขุ่นมัว แรงลมจะแปลเป็นมีดคมเฉือนจนต้องทรุดลงกับพื้น แต่หากหัวใจบริสุทธิ์ ปีกอันยิ่งใหญ่ของซาเราะกาเวาจะกางออกเหมือนอ้อมกอดแห่งท้องฟ้า พัดพาทางกลับลงสู่ผืนดินอย่างนุ่มนวล
สำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ตอนนี้ที่ @789steps เขาเพิ่มให้อีก 50% แต่ไม่เกิน 300 รีบเลยตอนนี้